สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาสำรวจเส้นทางวิ่ง Betong21 นะครับ 21 โล นะครับว่าเส้นทางจะเป็นเช่นไรมาติดตามชมกันนะครับ
มี5 โล
สำหรับระยะทาง 21K นะครับ จะ เริ่ม สตาร์ทเวลาตี 5นะครับ 05.00 น.นะครับ ณ สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตงนะครับ ครับนี่เป็นจุดสตาร์ท นะครับ ที่ผมถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือวันเสาร์ที่ 20 นะครับ เราจะวิ่งในวันที่ 21 พรุ่งนี้เช้านะครับตี 5นะครับมี 3 รุ่นด้วยกัน นะครับรุ่น fun run แล้วก็มินิมาราธอนและฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ไปเราไปสำรวจเส้นทางกันครับ พอออกจากจุดสตาร์ทนิดเดียวเท่านั้นครับก็เจอ ควนซะแล้วนะครับ สูงทีเดียวนะครับ วัดใจนักวิ่งจริงๆ หลังจากขึ้นเขาเสร็จก็ลงเขาสิครับพี่น้อง สู้ๆนะครับทุกคนโหดมันฮาจริงๆ โหดมากๆสนามนี้ สำหรับนักวิ่งไม่ต้องกลัวหลงนะครับเขาจะมีป้ายบอกเส้นทาง ตลอดระยะเส้นทางเลยนะครับไม่ต้องกลัว ครับ ครับก็วิ่งเข้าถนนภักดีดำรงนะครับเข้าสู่เมืองแล้วก็วิ่งผ่านหอนาฬิกา นะครับ ทางซ้ายจะเป็น5 โลกับ10 โลนะครับ fun run กับมินิจะไปคนละเส้นทางนะครับ สำหรับ 21K แล้วก็วิ่งตรง ออก ทางไปจังหวัดยะลาเลยนะครับเส้นถนนสุขยาง นะครับผ่าน ศาลาประชาคม นะครับ เข้าสู่ครับ กิโลเมตรที่ 2 แล้วนะครับตอนนี้ ก็ผ่าน สถานีดับเพลิงนะครับแล้วก็ ผ่าน กองร้อยตชด445นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเป็น นะครับควนซึมนะครับควนซึม จะเป็นเขานิดๆนะครับวิ่งบน นะครับความชันนิดหนึ่งนะครับ ครับ จะไปเจอเขาสุดโหดแล้วนะครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ จะถึง เขาที่ โหดที่สุดนะครับ ตอนนี้เข้าสู่กิโลเมตรที่ 3 แล้วนะครับ ถึงปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปถนนนาคราช ครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนมหามงคล ทางเลี่ยงเมือง นะครับ จะผ่าน ขนส่งแห่งใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็น เขา มีอยู่หลายลูกทีเดียวนะครับ นักวิ่งต้องมีความอดทนอด สุดๆนะครับ เจอสนามนี้ ครับวิ่งขึ้นเขามานิดนึงนะครับ จะเจอจุด เส้นถนนขาดนะครับ ตรงนี้ก็ ให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปถนน ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปอีกเลนหนึ่ง ครับ เนื่องจาก ดินทรุดนะครับ ถนนทรุดดินพัง จากเหตุการณ์ฝนตกหนักนะครับ เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ บริเวณขนส่งแห่งใหม่ ครับ ตรงนี้ก็อาจจะคับแคบหน่อยนะครับ เพื่อนๆนักวิ่งก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อาจจะวิ่งชนกันได้ เบียดเสียดกันนะครับ มันจะคับแคบเส้นทางตรงนี้นะครับ หน้าขนส่งนะครับ หน้าสถานีขนส่ง ครับก็เข้าสู่ กิโลเมตรที่ 4 ครับ ตอนนี้ 4 กิโลเมตรมาแล้วนะครับ จุดนี้นะครับไปเจอควนที่ 3 นะครับ เขาที่ 3 และลูกที่ 3 นะครับ ตอนนี้ นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับร่มรื่น แล้วเช้าน่าจะมีหมอกนะครับ หมอก ปกคลุม อากาศดีครับ Betong เพื่อนๆนักวิ่ง จะได้ ชม ทิวทัศน์สวยๆนะครับ หมอกสวยๆนะครับ ยามเช้า ตอนนี้ที่ผมมา สำรวจนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ประมาณ 4:30 นนะครับ จุดนี้ก็เริ่มลงเขาแล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นเขานี่ลงเขานะครับ จะผ่านชุมชนกระดุงจะนองนะครับ จุดนี้ เข้าสู่กิโลเมตรที่ 5 แล้วนะครับ ชุมชนนี้ก็จะมีสัตว์นะครับ เช่นแพะนะครับ เดินตามถนนเยอะทีเดียวตอนเช้านะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ แพะของชาวบ้านนะครับ เลี้ยง แล้วก็ ปล่อยตามถนน ครับตอนนี้ถึงกิโลเมตรที่ 6 แล้วนะครับ ที่เราวิ่งกันมา 6 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับก็จะมีจุด นะครับให้น้ำนะครับ ให้น้ำดื่มกับนักกีฬานะครับ 6 กิโลเมตรแล้ว ครับเจอเขา ลูกที่ 4 นะครับลูกที่ 4 แล้วตอนนี้เขานี่ก็สูงทีเดียวนะครับ สูงจากน้ำทะเลไม่แน่ใจนะครับเท่าไหร่เดี๋ยวก็เช็คอีกทีนึง เข้าสู่ 7 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ เจอเขา เต็มๆเลย นะครับ ใครมีเจลครับต้องเตรียมเจลมาด้วยนะครับ เขานี้ ชันทีเดียวนะครับ ครับ เจอเขาอีกแล้วครับ เขาลูกที่ 5 นะครับ เขานี้ก็ยาวทีเดียว นะครับ กิโลเมตรที่ 8 นะครับ ลูกนี้ชันกว่าลูกที่แล้วนะครับ เขา นี่ก็มีคนมาซ้อมวิ่งนะครับ ดันเนินนะครับ ซ้อมดันเนิน เขานี้นะครับ น่าจะเป็นลูกสุดท้ายนะครับ ของเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาจัดเตรียมน้ำนะครับ ไว้บริการ นักวิ่งพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้า อ้าว ขึ้นเขาเสร็จก็ลงเขาอีกครับ นี่จะ สิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดถนนสายมหามงคลนะครับ ทางเลี่ยงเมือง ตอนนี้ 9 กิโลแล้วนะครับ 9 กิโลแล้ว ตอนนี้เข้าเส้น จะ 10 กิโลครับ ตอนนี้ 10 กิโลแล้ว 10 กิโลเมตรแล้วนะครับ เย็นๆก็จะมี ปั่นจักรยานครับจากมาเลเซียมา ชาวมาเลเซีย มาปั่นจักรยานเข้ามาทางไทยนะครับ เยอะทีเดียว 12 กิโลแล้วครับตอนนี้ 12 กิโล ตอนนี้ก็มาถึงด่านศุลกากรนะครับ พรมแดนไทยมาเลเซียนะครับ ไปกับตัวที่ เขตชายแดนไทยมาเลนะครับ สำหรับ จุดต่อไปนะครับ เขาต่อไปก็ โหดสุดๆนะครับ เขานี้ ต้องเลี้ยวขวานะครับ ขึ้นไป เขานี่สูงมากเลยครับ ปีนเขาประมาณ 150 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวกลับ เข้าไปในเมืองนะครับ เส้นนี้ โอ้โห โหดสุดๆนะครับ ดูแล้วครับ ดูเขาซะก่อนพี่น้อง อ้าว ต่อไปก็ ลงเขา ตลอดนะครับ เขามีนิดเดียวนะครับ ขากลับ นักกีฬาทุกคนสามารถ เร่งสปีดกลับเลยได้เลยนะครับ แล้วเขา เริ่มน้อยแล้วตอนนี้นะครับ ควรเริ่มน้อยนะครับ ขากลับสปีดได้เลยนะครับ นะครับเส้นทางนี้จะเป็นจุด รวมตัวนะครับของทุกระยะนะครับ ตอนนี้ 10 กิโลเมตรกลับตัวตรงนี้นะครับ 10 กิโลเมตรมินิมาราธอนนะครับกลับตัวจุดเมื่อกี้ ครับจุดนี้ก็เหลืออีกแค่ 1 กิโล กว่าๆนะครับ ก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ จุดนี้ จะเข้าอุโมงค์ Betongมงคลฤทธิ์นะครับ เจอเขาลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่ถึงเส้นชัยเขานี่ก็โหดสุดๆนะครับพี่น้อง ในที่สุดเราก็ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ 21K นะครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกคน วิ่งอย่างสนุกนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีครับ